ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นค่ะหลังได้ยินสาวเฌอเอมตอบคำถามในรอบวันไฟนอลค่ะ เรียกได้ว่าการประกวดได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และต้องขอแสดงความยินดีกับอุ้มทวีพรพริ้งจำหลัดค่ะที่สามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ากระแสเนี่ยยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแถมยังมีการผุดประเด็นต่างๆขึ้นมาแบบไม่พักเลยทีเดียวค่ะแถมอีกหนึ่งแฮชแท็กค่ะที่ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับแฮชแท็กแบนมิสแกรนด์นั่นเองค่ะพร้อมทั้งยังมีการกล่าวถึงเฌอเอมชยธนุชอีกด้วยมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในโลก ทวิตเตอร์ ค่ะได้มีการกล่าวถึงประเด็นที่สาวเฌอเอมค่ะผู้คว้าตำแหน่งขวัญใจเชียงใหม่รวมถึงผู้สร้างปรากฏการณ์อีกหลายครั้งค่ะและยังได้มีการแสดงความสามารถรวมถึงทัศนคติในการตอบคำถามค่ะแต่เจ้าตัวดันไม่เข้ารอบท็อป ยี่สิบ หรือว่าท็อป สิบเอ็ด นั่นเองค่ะพร้อมทั้งยังมีการแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายแง่มุมค่ะซึ่งบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเกิดความเสียดายที่เฌอเอมไม่เข้ารอบค่ะเพราะว่าต้องการที่จะฟัง speech จากสาวเฌอเอมนั่นเองจึงเกิดความเสียดายในมุมนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งล่าสุดค่ะหลังจากการประกวดจบลงค่ะสาวเฌอเอมได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับพร้อมทั้งยังมีการพูดถึงรอบตอบคำถามในวันไฟนอลอีกด้วยซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ยเฌอเอมได้มีการผ่านเข้ารอบค่ะเธอจะตอบคำถามดังกล่าวว่ายังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
คำถามของคุณนะครับคือถ้าเหลือแค่ประยุทธ์กับประวิตร คุณจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตอนเนี้ยตอนนั้นหน้าเอมคือแบบ ขอโทษนะคะ ขอถามกลับคนถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเหลือแค่สองตัวเลือกนี้แล้วทำไมมันถึงมาเป็นคำถามของนางงาม เพราะหนูหนูถามอย่างนี้หนูพูดอย่างนี้ เพราะตอนนั้นในหัวเอมคือแบบ เราอยู่ในสังคมแบบไหนวะที่ปล่อยให้มีแค่ประยุทธ์กับประวิตรมาเป็นแคนดิเดตนายกอีเวนเป็นการสมมุติขึ้นมาก็ตาม เอมก็เลยพูดว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเราอยู่ในถ้าเราอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเลือกในชีวิตของเรามันมีแต่แย่กับแย่ที่สุดอะเราควรจะออกไปเคลื่อนไหวนะคะเพื่อสร้างตัวเลือกที่ดีขึ้นหรือว่าสังคมที่เป็นธรรมมากขึ้นโดยเฉพาะการอยู่ในระบบอะเราอาจจะมองว่านี่คือระบบของเราแต่ถ้าเรารู้ว่าระบบมันไม่เป็นธรรมกับคนทุกคนในสังคมหรือแม้แต่ไม่ได้สร้างอะไรดีๆให้ตัวเราเองเลยประชาชนทุกคนนะคะย่อมมีสิทธิ์ที่จะเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงและสร้างระบบใหม่ที่ดีขึ้นภายใต้ ระบอบประชาธิปไตยเพราะเรามีสิทธิ์มีเสียงในการเขียนเหมือนเขียนแผนผังของประเทศนี้ขึ้นมาร่วมกันแต่ว่าสุดท้ายถ้าให้เลือกประยุทธ์กับประวิตรเนี่ยค่ะก็จะขอเลือกพลเอกประยุทธ์เพราะว่าเขาเคยเป็นนายกมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเอ็มก็จะไล่เขาแบบเดิมเหมือนที่เอ็มเคยไล่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะออกไปจริงๆในวันที่สิบสี่พฤษภาคมข้างหน้าถ้าเราทุกคนช่วยกันออกไปเลือกตั้งขอบคุณค่ะ
หลังจากคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ไปค่ะก็มีชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับมากมายเลยค่ะต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยอาทิบอกว่านี่แหละคือเฌอเอมตอบดีมากไม่เคยตายไม่มงไปเลยสิคะแบบนี้นี่แหละคือคำตอบไม่ใช่ด่าในทีไม่ใช่ด่าเอาสะใจ รักเอม เอมคือนางงามค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าสาวเฌอเอมจะไม่ได้คว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ไปครองค่ะ แต่ถ้าว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ เชื่อว่าสาวเฌอเอมก็จะมีผลงานมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวเฌอเอมออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ